ครับมา เดี๋ยวแม่ดอกบัวแดงกันสักนิดหนึ่งนะฮะจัดไป
กลุ่มนี้อย่าปล่อยให้เงียบขอเสียงหน่อยแล้ว ปรบมือตามจังหวะกันได้นะครับผม
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใส จะไหลเลื่อมกระเพื่อมตา แม่ดอกบัวงามขยับเข้าไปไกว แกว่ง ผุดผุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดคือแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง เจ้าพึ่ง มันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อลลอกจึงสาบลึงสาบลึงคิดถึงสาบบึงสาบพายุผ่ากลางบึงนี้ตายไม่ถึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดขึ้นต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาทุ่มแต่ จะเด็ดบัวแดงก็มีตั้งแต่บัวงาม ไปครับแม่ ให้เซ็น น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อลลอกจึงสาบลึงสาบลึงคิดถึงสาบบึงสาบพายุผ่ากลางบึงนี้ตายไม่ถึงเลยอดดึงบัว แดง แต่บัวกลางบึงแล้วพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย ลมพั กมันต่อยต้องคอยไปนำคนแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซง เรามันแก่เกินแข่ง เลยหมดแรงไปเล่น หมู
เสียงปรบมือดังๆครับ
ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวยืนนิ่งๆแป๊บนะ
ครับ
ขอติดยศหน่อย
ครับผมทิมได้เลยครับ
ใช้คำว่าทิ่มใช่เหรอ
ทิมเลยครับ
อ๋อติดดาว บอกคุณไม่ต้องยืนตรงขนาดนั้นหรอกไม่ต้องแข็งขนาดนั้นหรอก
อกรับไง
อ๋อ
รับยศ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว จะขออนุญาตให้เจ้าภาพวันนี้ขึ้นมา
ครับผม
มอบอะไรมอบรางวัลให้กับไรอันสักนิดหนึ่งครับเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ